สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับ สมบุญพัฒนาครับ ตู้แอร์ครับ ตู้แอร์ VP โหใหญ่มากครับพี่น้อง เลสทั้งคันครับ คันนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่ ประมาณนะครับ2.5 ล้านครับ แบบตู้แอร์ของเขาใหญ่มากครับ ก็ถือว่าสุดจริงๆนะครับ body โครงตู้เป็นเลส หนามากครับใช้เลสหนามาก แล้วก็จัดวางระบบได้ค่อนข้างจะเรียบร้อยสวยงามครับ ระบบนี้ใช้เป็นยิงลมครับ ง่ายสะดวก แต่ถ้าเป็น ช่วงล่างสแตนเลสนะครับราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่2.9 ล้านครับ ตัวนี้ก็มี จับน็อตครับสามารถที่ถอดแยกได้ จะเปลี่ยนรางหรือจะเปลี่ยนอะไรก็สามารถทำได้ครับ ปั๊มแฝดครับ คันนี้เป็นปั๊มแฝดอีตันฮะ สวยมาก สวยงามตามสไตล์ของสมบุญพัฒนานะครับที่นี่จะเน้นเป็นงานพับจับน็อตครับ แล้วก็ที่อู่มีเครื่องเลเซอร์ก็จะ เป็นงานเลเซอร์สวยๆแบบนี้ครับ เยอะมาก ส่วนเลสนี่ก็จะเลือกเป็นเลส mirror ก็ได้หรือจะเลือกเป็น เลสมันก็ได้นะครับพี่น้อง สวยสวยมากครับ โอเคคลิปนี้ เหมือนจะสั้นหน่อยนะครับแบตเตอรี่อ่อนแล้วครับ ตัวนี้สามารถยกหัวเก๋งได้นะครับ ก็จะมีกระบอกด้านบนที่ยกหัวเก๋งขึ้นลงนะครับ สะดวกสบายง่ายสำหรับเวลาขนย้ายครับ ไม่ติดสายไฟไม่ติดอะไรด้วย โอเคครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ